สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำพูน Official
ค่ะ ยืมรถขี่เมื่อศรีสะเกษนะคะ
อันอันนี้อย่าว่าแต่ฟิล์มอยากได้เด้อแบมแบมก็อยากได้คือกัน <laughs> แต่ว่าชูใจเลี้ยวเบิ่งซื่อๆบ่กล้าเว้าหลายเพราะว่าเพิ่นก็อยากได้แต่บ่ปากหั้นนะ
อะไรอย่างอ่ะ
อยากได้รถนี่เนี่ย
โอ้หนูยานขี่ไปแล้วมันเหมือนกลางทาง
ขอบคุณ บ่เบิดจ้าขี่ไปฮอดสกลก็คือเก่า
เดี๋ยว
ขี่มาฮอดบ้านดุงเฮาก็ยังคือเก่า
ยืมขี่ไปศรีสะเกษนะคะมือสิเมื่อ
ศรีสะเกษเบิดเบิดน้ำมันแล้วเบิดน้ำมันแต่อุบลพี่แล้วฮะ
โอ้ยอุบลมาถอดที่หลังเลยค่ะ
บ่เอาเอาเอาแม่นบ่ <laughs> มันเบิดแบตตั้งแต่อุบลพี่แล้วมันบ่ฮอดดอกศรีเกษนะ <laughs> หรือว่ามันเลยเหรอ
ให้หนูขี่ไปเบิ่งนะ
เอาเลย เปิดกุญแจเปิดขาตั้ง
นี่ ไปเลยจ้า
บิดอย่างเดียวไปเลยจ้า
น้ำดี ไปเลย ยางรั่วไหมน่ะ ไปเลย
ให้
ยางแบนแล้วน่ะ
ให้กูแลนน้ำบอ กูแลนน้ำบอ <laughs> เอา ยิ้มยิ้มยิ้มแม่บอกว่าเครียดเครียดบอ
บ่
บอมันบอกเอาตอบแม่พระเจ้าดีตอบแม่พระเจ้าดี
ท่าท่านี้ เต้นได้อยู่ครับ
เออแม่แม่เห็นว่าเครียดกะฝากคลิปนะครับผมหลายๆอย่างถามว่าน้องฝึกบอน้องก็ฝึกปกตินั่นแหละครับผมกะหลายๆคนก็บ่ทันคือกันแต่กะน้องกะ คือยังใหม่อยู่เนาะทุกคนให้กำลังแรงเชียร์แรงใจส่วนว่า ทางนี้เบิ่งบอทุก
บ่เคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ด
ทุก <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> มันกะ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 เห็นเราไปเลย ฮะ
หนูยืมไปศรีสะเกษนะขี่มวนแม่ง
ท่าใดพูด ท่าหยังท่าหยังคู่ว่าท่าหยัง
ได้หยังท่าเสย
ท่าหยัง
ท่าเสย
ท่าเสย เอาเบื้องหน้าคนเครียดเนี่ยเครียดหยังคือมายิ้มจังซี่เพื่อนว่าเครียดบ่นี่ เฮ้ย เอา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 มึงเบิ่งผู้ไม่หยังไม่หยังแบมไม่หยังแบมแบมให้หยัง แบมให้หยัง ให้หยัง ให้หยังเอา <laughs> ให้หัวเนี่ยเด้อ <laughs> ให้หัวเนี่ยเฮ็ดหยัง เฮ็ดมาเฮ็ดหยังเฮ็ดไม่ดู เฮ็ดไม่เบิ่งดู เฮ็ดไม่เบิ่ง มันต้องเสืออย่างนี้ ลงไปย่อดัด
ลงไปหมุนรอบหนึ่ง
เออลงไปย่อแล้วก็ดัดมันก็จะออกเอง อ่าเด้อ
ยังไงนะคะ
พอลงไปแล้วก็ย่อเข่านี้แล้วก็หมุน คือคือเอาดักไปนะถ้าเอาดักไปนี่แล้วก็กลับขึ้นมา เอาดักไปพุ่นไหมเบิ้งเบิ้ง นี่ครับคานี่ มันบอดักไปพุ่นเอาดักไปพุ่นมานี่ แล้วก็หมุนคืน เออแค่นี้นึงแล้วพยายามขยับ <laughs> อย่าหัวเจ้าของ ฮะ หัวเจ้าของมันก็บอเป็นแล้วเนาะ ได้บอ เออแล้วก็หมุนดากขึ้นมาหมุนดากบ่ต้องยกไหมบ่ต้องยกขาขึ้นมาเลยบ่ต้องยกแอวขึ้นมาเขาลงเขาลงไปปุ๊บหมุนแล้วก็หมุนยังสิ แล้วจะมันจะบังงัดทั้งพี่ เอาดูเอาดูเอาเอาเอาคือเขาบอเบิ่งเบิ่งไอ้บอเบิ่งบอมแล้วเออเบิ่งแบมแล้วเบิ่งบอมอะท่านี่เออท่านี่ล่ะห้าหกเจ็ดแปดไม่หยังบ่ได้มางัดหน้าสิมางัดหน้าจังไดมันลงมันหมุนไปจังสีซื่อๆมันบ่ได้มางัดหน้าเออก็แค่นี้จะมางัดหน้าบ่ต้องงัดงางัดข้างออกเออขนาดยังลังเบิ่งซื้อได้นี่ยังหูจักว่างัดข้างมันลงไปปุ๊บหมุนแค่นี้ขึ้นมาแล้ว
งัดหนาจังไหนงัดหนาพี่ติ๊บมา
<laughs>
กำลังเปิดลำหน่อยหลายๆใช่มากหน่อยเนาะ
ยังว่าท่านได้พอเพลงอยู่
กินล่ำอันนี้คือความแตกต่างของเบลเข้าวงการหมอลำตั้งแต่ปีตอนนี้ยี่สิบกว่าปี
แปด
หืมแม่นบ่
ใช่
บีดบีดแป๊บนึงขอท่านี่มึงดูเอาไหมเอาไหมเอาไหมห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่มันจะเป็นห้าอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็สี่บอลบลงเจ็ดอีกบอ
เอาไหมเอาแม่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 เบิ่งเด้อเบิ่งไว้เอ้ยเพื่อนจังไดอ๋อหมุนหมุนสองรอบแล้วก็มางัดใหม่โอเคหมุนสองรอบแล้วงัดใหม่หมุนรอบเดียวฟึ่มนั่งลงแล้วก็มางัดไงเออหมุนรอบเดียวนั่งลง
มันมันมันจะตบหาเล่นบอลตบหาละมุนหาเลย
เจ็ด
ห้าหกเจ็ดแปดเอออันนี้เธออันนี้เธออันนี้เธอโอเคโอเคคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ตามช่อง